สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องพยากรณ์ของหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ คราวนี้เป็นของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนะคะมีพลังงานไพ่อะไรขึ้นมา บอกข่าวคุณบ้างนะคะ ชาวราศีมีนหรือชาวลัคนามีนนะคะดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานไพ่แบบรวมนะคะเป็นพลังงานโดยรวม ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะก็ขอให้รับพลังงานทางด้านบวกไปนะคะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายนะคะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอด้วยนะคะ ใครกดติดตามช่องหมอดาวนะคะขอให้ท่านร่ำรวยนะคะขอให้ท่านร่ำรวยมีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าพลังงานไพ่มีอะไรกันบ้างชาวราศีมีน ชาวราศีมีนคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าตัวตนโอ้โห นะคะ มีความมั่นคงนะในเรื่องของการงานนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน นะคะการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงาน บริษัทนะคะหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าท่านเจ้าของธุรกิจกิจการก็แล้วแต่นะคะการงานมีความมั่นคงนะคะการงานมีความมั่นคงหรือว่าบางคนเนี่ยเริ่มอยากจะ ทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะคนที่อยากจะคิดจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะเริ่มต้นในธุรกิจใหม่ๆหรือว่าอยากจะเริ่มต้นในงานใหม่ๆนะ เริ่มต้นในงานใหม่ๆเริ่มต้นในธุรกิจใหม่ๆคุณสามารถทำได้เลยนะคะชาวราศีมีนนะในเดือนมีนาเนี่ยเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะหรือว่าได้รับมอบหมายโปรเจกต์งานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่กิจกรรมใหม่ๆเปลี่ยนงานใหม่ ทำได้หมดเลยนะคะหรือบางคนตกงานก็ได้งานเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ สอบเข้างานสอบเข้าสอบสัมภาษณ์สอบเข้าทำงานนะคะ สอบเข้าทำงานเลื่อนขั้นสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนต้องสอบเลื่อนขั้นนะใช่ไหมคะบางคนต้องสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้นะ ชาวราศีมีนนะคะในเดือนมีนาสอบเลื่อนขั้นก็ได้สอบเข้าทำงานก็ได้นะคะ นะหรือว่าน้องๆที่ยังอยู่ ยังอยู่ในลัคนามีนหรือชาวราศีมีนเนี่ยสอบเข้านะ สถาบันการศึกษาก็สอบได้นะคะสอบได้ทำได้นะคะในเรื่องของการงานสามารถมีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้ดีเลยนะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะขยับขยายธุรกิจทำได้เลยนะในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานถือว่าเป็นดีด้านดีเลยนะคะทั้งคนที่ทำงาน บริษัทนะคะทำงานข้าราชการนะคะหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะในเดือนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะทุกสาขาอาชีพเลยนะคะการงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวบริษัทนะคะเอกชนนะคะข้าราชการนะคะถือว่าดีเลยนะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสอบเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะสอบเข้าสถาบันการศึกษาก็ได้ นะคะหรือว่าชาว ราศีมีนบางคนเนี่ยซื้อบ้านได้ด้วยนะคะซื้อบ้าน อยากซื้อบ้านนะคะก็ซื้อได้มีซื้อบ้านซื้อได้นะคะบางคนอยากขายบ้านก็ทำได้นะคะชาวราศีมีนอยากซื้อบ้านได้บ้านอยากขายบ้านขายได้นะอยากขายบ้านก็ขายได้นะคะถึงแม้ในท้องตลาดจะมีบ้านหลายๆหลังเลยประกาศขายนะคุณก็จะสามารถเป็นผู้ชนะนะในท้องตลาดนะคะ นะ ขายแข่งกับเขาเนี่ยขายกันเยอะแยะเลยอ่ะ บ้านมีหลากหลายมากเลยนะในท้องตลาดเนี่ยนะคะคุณก็สามารถขายได้นะคะอยากขายบ้านขายได้ นะหรือว่าคนเนี่ยที่จะ มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีคู่แข่งมี คานดิเดตเยอะมากเลยในตำแหน่งเดียวกันหรือว่ามีคู่แข่งในทางด้านสายอาชีพเดียวกันหรือ คุณทำการค้าการขายเนี่ยคนทำธุรกิจเดียวกันเนี่ยขายของขายเหมือนกันเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแชร์ตลาดกับเขาได้ นะคะแชร์ตลาดกับเขาได้สามารถที่จะขายแข่งกับเขาได้ นะคะ นะชาวราศีมีนนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางเลยนะคะเดินทางนะคะบางคนก็เดินทางใกล้บางคนก็เดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยบางคนอยากจะไปเริ่มงานนะคะบางคนอยากจะไปเริ่มงานไป ก่อร่างสร้างตัวไปเริ่มธุรกิจนะ ที่ต่างประเทศก็ได้หรือบางคนเนี่ยไปเริ่มทำงานในต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เริ่มทำงานเริ่มธุรกิจนะคะของตัวเองในต่างประเทศก็ย่อมทำได้นะคะถึงแม้บางครั้งคุณจะมีความกังวล นะคะมีความกังวลที่จะแบบ เอ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าเราจะขายได้ไหม นะคะแต่ก็จะเป็นลักษณะเป็นการที่จะต้องแบบว่าบินไปบินมานั่นแหละนะคะคืออาจจะต้องดูแลที่ ที่นี่ด้วยแล้วก็หรืออาจจะต้องบินไปดูแลงานที่ต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะมันจะเป็นอะไรที่ยังวางไม่ได้นะคะเป็นลักษณะเป็นแบบเหยียบเรือสองแคม ที่นี่ก็ต้องดูที่นั่นก็ต้องดูนะคะในเรื่องของการงาน นะคะ คุณมีโอกาสที่จะ ทำงานในต่างประเทศได้ด้วยนะคะหรือไปเริ่มต้นธุรกิจในต่างประเทศได้ด้วยนะคะ นะในเรื่องของการงานถือว่าดีค่ะนะคะถือว่าดี ในเรื่องของการเงินโอ้ยในเรื่องของการเงินไม่ต้องพูดถึงนะคะการเงินมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้นะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆได้นะคะได้รับเงินจากโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะหรือจบดีลลูกค้าใหม่ๆได้นะคะมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะหรือบางคนขายบ้านได้ด้วยนะคะขายอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยได้เงินได้ทองได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภจากเลขบ้าน นะคะชาวราศีมีนนะมีโชคลาภจากเลขบ้าน นะคะในเรื่องของการเงินถือว่าดีในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดนะคะคนโสดคุณจะเจอคนที่เก่ง นะคะเจอคนที่เก่งเจอคนที่ แคล้วคล่องว่องไว สมองดีปัญญาดี เฉียบคมนะคะทำงานเก่ง นะคะทำงานเก่งเจรจาเก่งนะคะช่างพูดช่างเจรจานะคะเป็นคนที่เก่งทางด้านงานธุรกิจถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบในสายนั้นสาขานั้น นะคะคุณจะเจอคนแบบนี้เข้ามานะคะนะหรือบางคนอาจจะเจอคนที่แบบว่า เพิ่งผ่าน เขาเรียกว่าไงผ่านการหย่าร้างหรือว่าบางคนเจอคนที่แบบว่าผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามา ก็ได้ด้วยนะคะ นะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่มีค่อนข้างที่จะมีฐานะนะคะคนโสดนะ ในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วคุณก็ต้องแบบ ดูนิดนึงนะคะในช่วงนี้อาจจะ ทำงานเยอะนะคะหรือไปทุ่มเทในเรื่องของการงานซะมากนะคะ นะทุ่มเทในเรื่องของการงานซะมากบางครั้งคุณอาจจะมีความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลาคุณอยู่บ้านนะคะพอเวลาคุณวันหยุดเนี่ยคุณก็ หาเวลาที่จะพาคู่ของคุณเนี่ย ไปพักผ่อนนะคะไปทานข้าวนะคะไปพบปะกับครอบครัว นะคะ สร้างความสุขให้ครอบครัวหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะในวันหยุดนะคะในวันหยุดหรือในวันหยุดยาวหรือวันลาพักร้อนนะคะนะคนที่ ความรักที่มีครอบครัวแล้วนะคะมันก็จะทำให้ หลายๆอย่างดีขึ้นนะคะถึงว่าคุณจะไม่ไว้วางใจในแฟนหรือว่ามีความหวาดระแวงนะคะในคู่ของคุณเนี่ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลาเขากลับมานะคะ หาเวลาว่างหาเวลาของครอบครัวพากันไปทานข้าวพากันออกไปนอกบ้านพากันไปเที่ยวนะคะมันก็จะทำให้บรรยากาศหรือว่าทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นนะคะเป็นการเติมเต็มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีมีนนะในเรื่องของสุขภาพนะในเรื่องของสุขภาพ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการทำงานเยอะ นะคะการทำงานเยอะการปวดเมื่อยนะคะ ตามตัว นะคะ นะการปวดเมื่อยตามร่างกายออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะหรือว่าโรคเครียดได้ นะคะแล้วก็โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะต้องหาเวลาพักผ่อนนะคะเพราะว่าทำงานเยอะแล้วบางครั้งเนี่ยเครียดแล้วก็นอนไม่หลับ นะคะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับนะคะต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะต้องหาเวลา บางคนอาจจะหาเวลาพักผ่อนโดยการนวดบำบัด นะคะเมื่อยปวดเมื่อยตัวเนี่ยก็บางคนต้องหาเวลาไปนวดผ่อนคลายบ้างนะคะให้มันกล้ามเนื้อนี่มันคลายนะคะให้มันมีความผ่อนคลายของร่างกายจะทำให้คุณนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นนะคะ หรือบางคนนะอาจจะต้องดูแลในเรื่องของการทานอาหารด้วยนะคะความเครียดทานอาหาร นะคะทานอาหารก็ต้อง ดูแลด้วยบางคนกินเยอะมากเกินไปหรือว่ามีความสุขกับการทานมากเกินไปมันจะเป็นผลเสียกับเราที่หลังได้ด้วยนะคะในเรื่องของการทานอาหารต้องระวังกันด้วยนะคะชาวราศีมีนนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอสวัสดีค่ะ